สวัสดีค่ะ พี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะผึ้งขมค่ะ เดี๋ยวจะเราจะมาแกงกันค่ะมื้อน่ะ นี่พี่น้องซุ้มนี่ขูดขาแล้วค่ะ ได้หน่อไม้สามหน่อค่ะ พี่น้อง บ่หลายบ่ได้ไปเข้าป่าหน่อไม้ มีแต่ดอกตุ่มๆพี่น้อง กำลังตุ่มๆอยู่ค่ะ นี่ ซุ้มนี่ขูดละ เดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดแกงกินค่ะ กำลังแกงค่ะ นี่ค่ะ ใกล้สุกแล้วพี่น้อง นี่ค่ะผักที่เรา จะใส่ค่ะผักอีตูผักติ้วแล้วก็ผักขาค่ะ สุกแล้วค่ะเดี๋ยวใส่ผักกันค่ะพี่น้อง สุกแล้วค่ะกินนำกันค่ะฮ้อนๆเลยค่ะ มาเด้อค่ะบัดนี้ค่ะพี่น้องเสร็จแล้วค่ะแกงเห็ดเฮาค่ะ ฮ้อนๆค่ะ
หน่อไม้ป่าก็บ่มี
ฮะ
หน่อไม้ป่าน้ำนี่บ่
อืมในบ้านก็มีข้อยก็บ่หาก็ย้านหมู
แซ่บๆค่ะ
หมูหลาย
บ่ออกแล้วสิ
ปากดอกโต เสื้อ เจ้ลง
ดอกอัญชันค่ะ ตำบักหุ่งคือเก่าค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งขาดบ่ได้ค่ะ
นี่เป็นแซ่บนะเขาบอกนั่น มันมักบอกนั่นนะ ไปรู้กินไม่หลอดแล้วบ่ คนกินไม่หลอด ไปกินไม่จบเลย
อ๋อกินบ่ได้แล้วค่อย
กินไม่ได้สบาย
เราหากินน้ำมัน
เออมันกินเป็นแซ่บเพิ่น เขามันอะไร
มะเขือค่ะพี่น้อง เขือขึ้นค่ะ คุยตำหุ่งค่ะ
อ๋อเขาเนาะ
ปลาเป็นแซ่บเลยนะ
เนี่ย มันหวานเนี่ยมันคุยตำหุ่งมันยาย
จำไว้
เราอยากกินข้าวปุ้นนั่น เราอยากกินน้ำมันข้าวปุ้น
คลิปนี้ลาพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทั้งสองอีสานหาแนวกินนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เอออืม